ดี รอบนี้ข่อยจะจัดเอามาใหม่สำหรับคนมักซ้อมครับผม ข่อยส่งแล้วเป็นกำลังแรงใจให้คนมักซ้อมเนาะครับเนาะ ไม่ได้นะพาเราไปเด้อจ้า บ่เห็นเราเลยนะครับเนาะ น้องนัทชัยทักทายเด้อจ้า จากเจ๊สังวาลย์ครับผม คุณนัทชัยทักทายคุณเพ็ญศรีเด้อจ้า เพิ่นว่าคุณเพ็ญศรีทักทายคุณนัทชัยนะครับเนาะ เจ๊สังวาลย์ทักทายเด้อจ้า เสียงดังได้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ คุณวันเพ็ญทักทายเด้อจ้า เพิ่นว่านะครับเนาะ คุณเจ๊สังวาลย์บอกว่าไวๆ คุณสุภชัยนะจ๊ะ ครับผม เจ๊สังวาลย์เพิ่นเอาเกิบมาส่ง คุณสุภชัยแหม พอดีนะครับเนาะ เพิ่นเลยแวะเวียนทักทายให้กำลังแรงใจ ยินดีต้อนรับครับผม ขอจับมือจักเทื่อหน่อยเด้อครับเด้อ อุ่นๆอยู่ดอกครับผม <laughs> ยายนางก็กำลังลอยอยู่ครับผม สวัสดีเด้อจ้า จากเจ๊สังวาลย์นะครับเนาะ คุณนัทชัยทักทายเช่นเดียวกันนะจ๊ะ จากน้องประกายแก้วนะครับเนาะ คุณสมเพียรยินดีเด้อจ้าที่ได้รู้จักจ้า ซั่นเพิ่นว่านะครับเนาะ ทุกคนเนาะครับเนาะ บ่ว่าจะงานก็ส่งไปเรื่อยๆครับผม งานผมก็หลายๆครับผม โอ้ยเนาะครับเนาะ เอาหญ้าตัดหญ้าไปพึ่งแล้ว ไปได้อาทิตย์ที่แล้วนี่เนาะครับเนาะ อดิศรก่อนครับผม มาแล้วครับผม อดิศรทองเฟื่องครับ โตเป็นโตจริงๆเด้อครับเนี่ยครับผม โตจริงครับ อดิศรครับผม เข้ามาให้กำลังแรงใจ เอายังบ่เข้ามาได้ติ เข้ามาทำไมครับผม เข้าห้องไม่เนาะครับเนาะครับ เลยเปิดแอร์ขึ้นมา มันก็รู้สึกว่ามันก็อุ่นๆเนาะครับ เอาบ่เป็นหยังครับผม ทักทายพูดคุยกันได้เด้อครับเด้อ สวัสดีคุณสุท่านประมาณนะครับเนาะ คุณนันทกรเนาะครับเนาะ จากเจ๊สังวาลย์เนาะครับเนาะ คุณอวดพรทักทายเด้อจากคุณพะเยาครับผม คุณอนุสรณ์ทักทายครับ บ่เอาแล้วจากฝรั่งว่าซั่น บ่เอาฝรั่งจะเอามาสิเด้อจากคุณอดิศร จากคุณสมเพียรครับ บอกแต่เฮา <laughs> ข่อยว่าข่อยกับเก้นี่อยู่ เพิ่นมานะครับเนาะ ทักทายจ้า ซั่นเพิ่นว่าครับ คุณสุรพงษ์ทักทายนะครับเนาะ ทักทายเด้อจากคุณนันทกรนะครับเนาะ เก้สังวาลย์ทักทายวาริกานะครับเนาะ สวัสดีเด้อจากคุณวีรชัย คุณเก อือเยอะ <laughs> เปียกอือเยอะนี่แปลว่าเปียกจิ้มจื้อ <laughs> เปียกจิ้มจื้อนี่แปลว่าเปียก เปียกไหนล่ะเงือ เปียกเบิร์ดนั่นล่ะครับผม เอา ว่าหยังครับเจ๊ ซั่นเพิ่นว่านะครับเนาะ เพิ่นว่ามาเพิ่มพลังบวกให้กันนะครับเนาะ ขอบคุณครับผม คุณจารุณีทักทายเด้อ คุณมานีรักทักทายครับผม คุณจารุณี เป็นน้องนี้ สวัสดีเด้อจ้า เจ๊สังวาลย์ ขอทักทายสวัสดีเด้อจ้า จากคุณกิฟทักทายคุณบุภานะครับ น้องคุณสุภชัยบอกว่าทักทายสวัสดีเด้อจากคุณนวมนคนสวย ทักทายเด้อจ้า สวัสดีคุณกิฟครับ ประสันเพิ่นว่านะครับเนาะ คุณครับปานีมานะครับเนาะ ทักทายเด้อจ้า เพิ่นว่าขอบคุณครับผม บริการขนมไทยทักทายเด้อจ้า มาส่งพลังใจเด้อจ้า สันคุณลาบาครับผม ขอบคุณครับผม มาเพิ่มพลังบวก มาเป็นพลังใจสี พร้อมบวกจ้า บุยบุย มีพร้อมบวกอีกนะ <laughs> โอ้ยนะ โอ้ย อนุสรณ์ ใจเย็นๆลูก ใจเย็นๆ <laughs> อย่าผมเป็นมันบ่ม่วน <laughs> แล้วเฮาม่วนอยู่เด้อนะครับเนาะ ทักทายคุณประกายแก้วครับผม ทักทายสวัสดีเด้อจ้า อ่านบ่ทันข้อยก็จะดึงก็เอาดอกคอมเมนต์น่ะ ทักทายด้วยครับผม ขอบคุณครับคุณอุภาครับผม หยอกๆครับผม ทักทายสวัสดีคุณวันเพ็ญครับผม มาสั่นเพิ่นว่าน้องๆน้องต่อยครับ ทักทายคุณอวยพรครับผม คุณพะเยาบอกว่าทักทายสวัสดีมานะครับเนาะ มาเอาน้ำส้มผักคั้น มาสั่นเพิ่นว่าคุณละอองขอโตครับผม คุณกีบอันนี้ครับผม เดินทางปลอดภัยด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับที่มาเพิ่มพลังบวกมาเป็นพลังใจให้ มารับพลังบวกจากน้องวริกาครับผม คุณวัชรีกำลังรับชมครับผม อยู่ในสตอรี่ครับตอนนี้เราก็ต้องทักทายด้วยจ้า ละอองกองทองสวัสดีด้วยจ้า ฝากคุณอ้วนนะครับเนาะ สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีเด้อครับเด้อ ทักทายก่อนครับผม สวัสดีด้วยจ้าเพิ่นมานะครับเนาะ สวัสดีคุณวัชรีด้วยจ้า สันเพิ่นมานะครับเนาะ ทักทายแล้วจากคุณพะเยานะครับเด้อ เบิร์ด 2 ทุ่มครับ สันไม่ยังเบิร์ดเนาะบาดเนี่ยเปิด สวัสดีด้วยจ้าเพิ่นมาครับ น้องแหวนเจ้ามากับ มากับฝนติคือมามืดตึบเลยนะครับน้องแหวนมาเล่นน้ำครับผมฝนตกอยู่ยังไปทักทายยาย ยายไปเที่ยวมาขามมาเขาสั่นเป็นว่าคุณสุรพงษ์ทักทายนะจ๊ะจากคุณวัชรีครับผมลากับคุณพะเยาทักทายครับแวะมาส่งกำลังแรงใจด้วยคุณวันเพ็ญว่าครับผมหยอกหยอกเด้อคุณวันเพ็ญขอหยอกเจ้าซื้อ เจ้าจะถือเด้อ <laughs> คุณมานิลาครับผมทักทายเด้อจากคุณว่าของคุณสุมา คุณมายุรี <laughs> คุณมายุรีครับผมทักทายสวัสดีคุณมายุรีครับผมมาให้กำลังแรงใจขอบคุณครับผมที่ไปเวียนเยี่ยมเยียนทักทายเพิ่มพลังนะจ้าเพิ่นมาครับพี่วันเพ็ญทักทายน้องลี่เนาะจ้าน้องพัชชาเจ้าไปใส่แล้วเอาคอยใส่ถุงเสือไว้อีกแล้วครับคุณมานิลาทักทายลูกสาวราครับผมสุรพงศ์ครับผมคุณยายนางทักทายคุณสุรพงษ์เช่นเดียวกันครับผมคุณรัชนีทักทายด้วยจ้าจากคุณละอองกองดาวนะครับเนาะยายนางทักทายเด้อจ้าเพิ่นว่าน่ากินมากเลยจ้าน้องวริกาฉันเพิ่นมานะครับเนาะ ย้ายไปดูข้าวเหนียวหน้านวลมาฉันเพิ่นมานะครับเนาะ พระเจ้าไปเบิ้งเจ้าคือบอกมาฝากแน่ครับพยายามเอาตัวจริงเข้าไปในไลฟ์สดเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆจะได้ติดสอยห้อยตามเพิ่นถามว่ามนุษย์กลางคืนเป็นไผข่อยไปแล้วคือพ่อฉัน <laughs> พ่ออายุครับเพิ่นน้องลี่เอาคุณอวยพรสวัสดีคุณออยลี่ฉันคุณออยลี่ <laughs> ออยแล้วก็มีลี่พร้อมเนาะน้องลี่ข่อยก็ตกใจก็ไม่อย่างนอกสิวาเดี๋ยวละครับผมเลย คาดการณ์ว่าพัน <laughs> ขอบคุณครับ คุณวันเพ็ญทักทายคุณโชติการนะครับไปนะครับเนาะพี่ๆมาเอาฟักบัวค่ะท่านบอกใคร คุณดวงพรป่ะ เจ้าของคุณดวงพรมานะครับเนาะ สวัสดีจ้าท่านเพิ่นมาเนาะครับเนาะทักทายแล้วครับผมคุณประเยาทักทายไผ่น้องครับผมสวัสดีเด้อจ้าทักทายคุณบุภาเนาะครับเนาะคุณเมนบเบิดมาบ่ทันใช่ไหมทันครับผมทันขอทักทายเจ้าอยู่เด้อครับเพื่อนๆในหน้าไร่ทักทายคุณกีปานี้ครับผมสวัสดีเด้อเจ๊เจ๊สังบานะครับเนาะสวัสดีเด้อจากคุณสุภชัยว่าท่านเพิ่นพยายามหาตัวซอยอยู่ครับออกหาลาดตระเวนจ้างคนอยู่ครับมาซอยกำจัดวัชพืชครับผม งานหนักขึ้นกว่าเก่าบ่ได้ครับผมร้อยบ่ได้ร้อยบ่ได้เจ้าสี่ร้อยองค์ลงทันทีเลยเจ้าร้อยโดนเนาะครับเนาะทักทายสวัสดีคุณนันจันทร์ด้วยจากคุณสุบันครับผมทักทายนะครับเนาะแม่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 สวัสดีด้วยจ้าแม่จากไทยกันนะครับเนาะทักทายสวัสดีด้วยจ้าน้องวงแหวนบอกว่าทักทายคุณดวงพรจ้าสวัสดีด้วยจ้าน้องสุพัฒน์แม่นบ่สุพัฒน์สอนนะครับเนาะทักทายด้วยจ้าสันพนมานะครับเนาะทักทายสวัสดีคุณลูกครับคุณวีระชัยสันบอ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 สู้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 ค่าเข้าใจครับครับผมขอบคุณครับผมทักทายสวัสดีด้วยครับด้วยคุณอ้วนนะครับเนาะทักทายสวัสดีคุณพิษศรีพร้อมบวกจ้าบุยบุยมีพร้อมบวกอีกนะ <laughs> โอ้ยนะโอ้ยอนุสรณ์ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ <laughs> อย่าพอไหน <coughs> ไปใส่พี่อวยพรเจ้าสิไปใส่ทักทายขออ่านคอมเมนต์ยังบ่เบิดเจ้าสิไปใส่ขออ่านเบิดก่อนทักทายได้จ้าเพิ่นว่าทักทายคุณนันทกรเด้อจ้าน้องลี่เอาคุณอวยพรสวัสดีคุณออยลี่ฉันคุณออยลี่ <laughs> ออยแล้วก็มีลี่พร้อมเนาะน้องลี่คอยกระตกใจก็ไม่อย่างนอกสิวาเดี๋ยวละครับผมจ้าสันเพิ่นว่าน้องทักทายแล้วน้องพี่อ้อยผมน้องก็น้องสวัสดีเด้อจ้าพี่ชายคนรอ ไผล่ะคุณต่อยนะครับเนาะลูกสาวนุสรณ์คุณวิทยาทักทายได้จากคุณกิฟต์ครับผมจากคุณประกายแก้วครับผมสวัสดีด้วยจ้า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 คุณพัชชาจันทร์พมานะครับเนาะจากคุณนวลจันทร์ครับผมทักทายกันนะครับเนาะเบิงเก้ข่อยจะร้อยองค์ลงหรือจะร้อยองลองนำนะครับเนาะเพื่อเห็นอยากเห็นกำลังแรงใจอยากเห็นห้องสำเร็จตรงนี้นะครับเนาะเพิ่นกระสุดไม้สุดมือจับมืออยู่ตลอดเวลาครับนี่คือแรงบันดาลใจดีๆนะครับเนาะที่ผมจะบอกกำลังลอยอองลองมาครับผม <laughs> เขาบ่รู้ที่นู่นที่รู้ข่อยทักไปก่อนครับผมทักทายสวัสดีได้จากคุณวันเพ็ญธรรมดาจ้าพระสันเพิ่นวาครับพี่อ่อยข่อยนะผม คุณละอองกองท้องทักทายได้จากคุณพะเยาครับผม สุรพงษ์ทักทายจากคุณสุภชัย คุณรัชนีทักทายคุณชนมาค่ะคุณพะเยาครับผมคุณพี่สกุลบอกว่าทักทายคุณจงรักครับผมทักทายเด้อสันพนมานะครับสวัสดีคุณอ้วนทักทายสวัสดีครับสันทักทายคุณวันเพ็ญนะครับเนาะทักทายสวัสดีพอดีนะครับเนาะเลยแวะเวียนทักทาย ให้กำลังใจยินดีต้อนรับครับผมขอจับมือจะเคลื่อนหน่อยเด้อครับเด้ออุ่นๆอยู่ดอกครับผม <laughs> ยายนางกับกำลังลอยอยู่ครับผมได้จะสวัสดีด้วยครับประสันพนมานะครับเนาะ คุณนาฏชัยทักทายครับผมฟังอยู่ค่ะขอบคุณครับคุณ ดวงพรขอบ่มีนิทานเล่าให้ฟังมื้อนี้นะครับเนาะผมก็บ่มีของทองคุณวัชรีอันนี้วัชรีเด้อครับเด้ออันนี้วัชรีอันนั้นวัดอย่างเนาะ <laughs> อันนั้นวัชนีนะครับเนาะวัชรีกับวัชนีนะครับเนาะอยู่น้องกันครับผมทักทายด้วยจ้าสวัสดีด้วยจ้า6 โมงแรงมาไฟดับแหมครับผมแล่นหาอินเทอร์เน็ตตัวบัดนี้ครับผม ผมก็ใส่ไฟสำรองผมใส่ไปฮอด3 ทุ่มครับผมไฟสำรองข่อยเบิด <laughs> เพนนะครับเนาะคุณ วงแหวนบอกว่าจะไหนครับผมวงแหวนล่ะตะกี้เพิ่นเป็นวงแหวนเดี๋ยวนี้มาเป็นอันซื้อเป็นภาษาอังกฤษแล้วครับผมอ่านเอาเด้อ <laughs> ทักทายจากคุณวันเพ็ญนะครับเนาะทักทายคุณวันเพ็ญธรรมดาเด้อจากยายนางครับผมทักทายเด้อจากเพิ่นมาก็ต้องเกสังวานคอยทักทายคุณโชติการนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะคุณโชติการนัทชัยทักทายบอดีเท่าเมื่อวานสันเพิ่นมาครับเนาะเมื่อวานได้ดาวไหลมันก็ดีแล้วนะครับเนาะมันได้ดาวหน่อยเพิ่นมาบอดีเท่าเมื่อวานสันสวัสดีจ้ะพี่ออยนั่นเลยเด้สงสัยเจ้าลืมฟังเด้เนาะครับเนาะทักทาย <laughs> สวัสดีเด้อครับเด้อสวัสดีคุณต่อยจ่าครับยายนางครับผมทักทายเด้อจ่าเพิ่นมานะครับเนาะสวัสดีคุณกิ๊ฟน้องลี่เอาคุณอวยพรสวัสดีคุณออยลี่ท่านคุณออยลี่ <laughs> ออยแล้วก็มีลี่ผมเนาะน้องลี่คอยกระตกใจก็ไม่อย่างนอกสิวาเดี๋ยวละครับผมสกุลครับผมทักทายได้จากคุณพายาวจ้ารักๆกอดๆได้จากคุณละอองกองท้องข่อยกำลังรับศพอยู่ครับเด้อมาแล้วครับร้อยอองลองมาแล้วครับเด้อครับเด้อกินน้ำส้มพักปอกข่อยเถอะทักทายสวัสดีเด้อจ้าเพิ่นมานะครับเนาะทักทายคุณนบมุนจากคุณกิฟต์นะครับเนาะคุณพะเยาทักทายสวัสดีคุณวิทยาครับผม12ดวงตาสมๆหวานๆยายนางครับผมก็คือคนเดียวกับคุณนงรักเลยครับเด้อเอาล่ะครับผมให้กำลังแรงใจแล้วนี่ครับผมจังใดก็ได้เนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับตอนนี้เพิ่นกับพังคนพันกินไปไว้เห็นหน้าเห็นตาเนาะครับเนาะขอบคุณครับผมที่มาเพิ่มพลังบวกให้อ้าวมือนี้คือขึ้นช่วงบ่ายครับเปลี่ยนบรรยากาศมาขึ้นช่วงบ่ายช่วงเช้าเพื่อนขึ้น สวัสดีทักทายช่วง บายๆ ครับผม มื้อนี้ก็มาเปิดค่าการเข้าถึงนะครับ ในช่วงบ่ายๆ อีกเทื่อนึงนะครับเนาะ หลังจากเฮาเปิดช่วงเช้าๆ มาเป็นระยะเวลา กำลังแรงใจ ถ้าเจ้าเข้ามาเจ้าจะเป็นร้อยอองลอง ถ้าเจ้าบ่เข้ามาเจ้าจะลอยองค์ลง ขอบคุณครับผม สวัสดีคุณมานีรักจ้า ฉันเพิ่นว่าลูกสาวหล่านะครับเนาะ ยายนางทักทายสวัสดีทุกคนเลย รถมันติด ฝนมันตกจ้า บ่เป็นหยังครับผม เข้าใจน้องบริกาขนมไทยนะจ้า เพิ่นว่านะครับเนาะ คุณสุภชัยบอกว่าทักทายสวัสดีน้องบริกาคนสวยด้วยจ้า ฉันเพิ่นว่านะครับเนาะ คุณอวด สวัสดีครับพี่คนรอนะครับเนาะ ทักทายจ้า คุณต่อยครับผม มาเพิ่มพลังบวกให้กำลังแรงใจกันครับ โตเป็นๆ มาแล้วเด้อครับเด้อ ทักทายนะครับเนาะ น้องต่อยครับผม สวัสดีเด้อจ้า <laughs> ครับผม คุณนัทชัยทักทายด้วยครับเด้อ สวัสดีครับผม มาสันจากอดิศรครับผม ทักทายด้วยจ้า คุณบุภาครับผม ลอยอองลองอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นละครซื่อๆ จ้า ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ครับผม ตอนนี้เขาจะอุ้มลูกตามเมียครับ อุ้มลูกเนาะ <laughs> เอาว่าไปครับผม เดี๋ยวค่อยจัดไปนะครับเนาะ ซึกจ้า ค่อยเฮ็ดตกไล่ คุณกิฟทักทายด้วยจ้ะ ยินดีได้รู้จักนะจ๊ะ จากคุณวันเพ็ญคนอารมณ์ดีครับผม ข่อยสิไปนะ และนัทชัยทักทายบ่ดี บ่ดีเท่าเมื่อวานซั่นเพิ่นมาครับเนาะ เมื่อวานได้ดาวหลายมันก็ดีแล้วนะครับเนาะ มันได้ดาวหน่อยเพิ่นว่าบ่ดีเท่าเมื่อวานซั่น สวัสดีจ้ะพี่ออย เดียวกันค่ะ ซั่นเพิ่นว่าทักทายด้วยจ้า เพิ่นว่าครับเนาะ คุณมายุรีทักทายด้วยจ้า จากน้อง